วันนี้ไอก็จะพาทุกคนมาที่ตลาดบ้านใหม่แปดริ้ว ที่นี่นะคะก็จะเป็นตลาดแนวริมน้ำริมน้ำเนาะ แล้วก็ทรงตลาดเนี่ยมันจะเป็นทรงแบบโบราณโบราณย้อนยุคหน่อย แต่ไอชอบนะ ภายในตลาดนะทุกคนของก็เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ผลไม้เอ่ย และไอก็ได้มาแวะซื้อไส้กรอกแดงนะ ในร้านเนี่ยแต่ละร้านจะมีของขายแบบหลากหลายมากทุกคน อย่างร้านที่ไอซื้อไส้กรอกเนี่ยก็จะมีทั้งกล้วยฉาบไส้กรอกเกี๊ยวหมู เดินมาเรื่อยๆเราก็จะเจอร้านกาแฟนะ ร้านอาหารริมแม่น้ำนะทุกคน เดินมาสักพักคือหิวมากๆ ก็เลยจะไปกินก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ จำชื่อร้านไม่ได้นะคะ ไม่พอดอกไม้อะดันบังชื่อร้าน ไม่เป็นไรนะทุกคน เดินมาเรื่อยๆ เจอแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นซุปที่เขาทำเนาะ แล้วปากหม้อนะ ก็น่ากินมาก มีหลายไส้มาก ตัวใหญ่มาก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  <laughs> ส่วนภายในร้านนะก็เป็นร้านเล็กๆที่แบบมีโต๊ะเรียงยาวมาเนาะ ส่วนริมน้ำเนี่ยจะมีแค่สองโต๊ะนะ ก็ถ้าเกิดว่ามาก็รีบๆเข้ามาเลยนะ มุ่งตรงสู่ริมน้ำ แล้วก็บรรยากาศดีมาก มีรถไฟขนส่งวิ่งผ่าน สวยวิวคือดือมาก วันที่ไอไปก็สั่งเป็นน้ำต้มยำนะ อร่อยมาก
กระดูกอยู่ไหนอ่ะ
แล้วก็สามารถกินกับน้ำจิ้มตัวนี้ได้นะ มันเป็นซอสดำๆ ก็อร่อยไปอีกแบบ
นี่ผู้ชาย
อร่อยนะ แล้วก็เพิ่มตัวปากหม้อมาอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นสามชุด พอกินเสร็จแล้วเราก็ไปปล่อยปลาค่ะ ก็คือเราเดินไปจนสุดตลาดเลยนะ แต่ไม่สามารถบอกทิศทางได้ <laughs> แล้วก็จะเจอที่ปล่อยปลา ที่จริงตามระยะทางอ่ะทุกคนมันจะมีที่ปล่อยปลาอยู่ตลอดทางเลย แต่ว่าเราเลือกที่นี่นะ ร้านนี้เขาก็มีปลาหลากหลายมากทุกคน แล้วแต่ว่าทุกคนอยากจะปล่อยปลาชนิดไหนนะ ที่สำคัญการปล่อยปลาที่นี่นะ ไม่เหมือนใครเลยทุกคน เพราะเขาปล่อยปลาสไลเดอร์ ไอ้อะเพิ่งเคยมาปล่อยปลาแบบสไลเดอร์ ที่นี่ครั้งแรกเลยนะ ถ้ามีที่ไหนอีกทุกคนคอมเมนต์ได้เลย เนี่ยน่ารักปุ๊กปิ๊กมากปล่อยง่ายด้วย ปล่อยปลาเสร็จแล้วเราก็จะไปทำบุญกันต่อ ขณะที่เราเดินเพื่อจะไปทำบุญเนี่ย เราก็เจอร้านเยอะมากทุกคนดูสิมันจะมีร้านพวก เอ่อ หม้อดิน เอ่อ พวกปักขักก็มีนะทุกคนดูจากคลิปได้เลย คือเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นตลาดที่น่าสนใจเลยนะ และไอ้อะก็ได้แวะซื้อต่างหูกำไลด้วยทุกคน ได้มาสองเส้นนะ ให้พี่สาวหนึ่งเส้น แล้วก็ให้ตัวเองหนึ่งเส้น เดินมาอีกนิดก็จะเจอกับร้านต่างหูนะ น่ารักมาก เปลืองแบบพูดคำว่าน่ารักได้เปลืองมาก พอซื้อต่างหูเสร็จไอก็มารอเรือเพื่อที่จะไปไหว้พระนะ ก็คือลมเย็นมากจุดที่รอเรือ แต่เราอาจจะรอนานหน่อยเนาะ รอไปจนเรือมาทุกคนเราก็เลยค้นพบว่ารู้ละทำไมนาน ก็คือลุงเขาอ่ะต้องพายไปกลับอ่ะทุกคน แล้วคือค่าเรือถูกมากนะ ถูกแบบถูกมากๆไปกลับคนละยี่สิบหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ไอ้น่าจะถ่ายคลิปไว้อยู่นะ บรรยากาศไม่ต้องพูดถึงเลยนะทุกคน ได้ยินเสียงลมในคลิปไหม คือมันดีมาก เย็นสบาย ชิลๆ ถ้าเกิดว่าวันหยุดใครไม่รู้จะไปไหนนะ ใกล้กรุงเทพก็ที่นี่เหมาะมากๆนะ และที่สำคัญถือว่ามาใช้บริการลุงด้วย ลุงจะได้มีรายได้เยอะๆนะทุกคน และแล้วก็ถึงวัดแล้วนะ วัดมันจะเป็นวัดริมน้ำ ที่จริงวัดนี้เนี่ยเราก็สามารถมาทางแบบถนนได้ คือรถยนต์มันเข้ามาได้นะ แต่ว่ามันก็มีทางเรือ ถ้าใครอยากได้บรรยากาศริมน้ำ หรือว่าแบบทางน้ำก็มาได้
พี่เวีย
ขากลับอะทุกคน ทุกคนสามารถซื้ออาหารปลาแล้วก็เอาอาหารเนี่ยไปให้บนเรือได้ด้วยนะ แล้วไอก็คงต้องขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะ พอไอไปถึงจุดที่เรามา แล้วเราก็จะไปเจอตลาดอีกรอบใช่ปะ ตลาดมันก็เริ่มวายแล้วเนาะ ไออะก็ได้แต่ซื้อเอ่อข้าวแตนกลับบ้าน ก็คือน้องขายอยู่ แล้วก็น่ารักน่าเอ็นดูมาก ไอก็ซื้อกลับไปกินที่บ้านเนาะทุกคน ค่ะ ยังไงไอก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ไอด้วยนะ บ๊ายบาย